ปีนี้เป็นปีทองของมินิโฟนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเบื้องหลังความสำเร็จของมินิโฟนะคะ
Three, two, one.
Wow.
เรารู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีลูกน้องที่ซื่อสัตย์กับเรารักในองค์กรของเรานะคะ การที่เราเรียกลูกน้องไม่ได้เรียกให้ตัวเองดูสูงขึ้นนะคะ ความหมายของเราก็คือ ดูแลเขาเหมือนลูกรักเขาเหมือนน้องนะคะ ทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ เราจะรักเขาเหมือนเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีประเด็นว่าเราเนี่ยจ้างพนักงานแพงจังเลยจ้างแบบนี้จริงหรือเปล่า เราให้แบบนี้จริงๆนะคะ เงินจะออกทุกห้าวันออกหนึ่งครั้งนะคะ และเราก็บอกเด็กของเราตลอดเลยว่าอย่าไปคาดหวังกับโบนัสนะ เพราะเงินที่เราได้นี่แหละคือโบนัสของเราทุกๆวัน เราจ้างแบบนี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เราไปจ้างให้คนมาตัดตาโล เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจ้างให้คนที่ทำงานโดยตรงเนี่ยเขาได้รับเงินเต็มๆโดยที่ไม่ผ่านใคร แต่ในเมื่องานออกมามันดีมากๆนะคะ เราก็มีโบนัสให้ตอนที่จบฤดูนะคะสำหรับคนไหนที่ตั้งใจทำงานเรามีให้นะคะ คนนี้ชื่อว่าพี่ต๋องนะคะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เหมือนเป็นโลโก้มินิโฟไปแล้วนะคะ พี่ต๋องเนี่ยอยู่กับน้องโฟมาสี่ปีแล้วนะคะ น้องโฟให้เป็นโบนัสในการที่ไปปิดหนี้ปิดสินให้เขานะคะ ให้เขาเป็นไทย แล้วเวลาทำงานเงินก็จะเหลือนะคะ ส่วนคนนี้ชื่อว่าพี่ตั้มนะคะ อยู่กับน้องโฟมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ มากันสองคนผัวเมียนะคะ คนนี้เราก็ให้เป็นทองนะคะ จะได้เป็นต้นทุนชีวิตของเขานะคะ โบนัสนะคะ เราไม่ได้ให้เหมือนกันนะคะ เราจะให้ตามสมควรที่เราดูนะคะ แต่ให้เท่าๆกัน ส่วนคนนี้นะคะ ชื่อพี่ตุ๊นะคะ อยู่กับน้องโฟมาหนึ่งปีแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยน้องโฟให้เป็นเงินสดนะคะ เอาไว้ติดตัวนะคะ
Wow.
เพราะว่าเขาไม่มีภาระที่ต้องจ่าย ไม่มีหนี้ที่ต้องใช้ก็เลยได้เงินสดนะคะ คนนี้นะคะ ชื่อว่าพี่เกียรตินะคะ อยู่กับน้องโฟสามปีเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ โบนัสที่น้องโฟให้ก็คือเงินสดติดตัว แล้วก็ค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนของลูกทุกอย่าง ให้มาเรียนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนเดียวกับลูกน้องโฟนะคะ
Wow.
เพราะโรงเรียนนี้นะคะ สอนดีมากๆ คุณครูเอาใจใส่ดีมากนะคะ ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยได้มาเรียนที่เดียวกัน แต่ละคนนะคะจะได้โบนัสไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยน้องโฟดูตามความสมควรที่จะให้นะคะ ส่วนคนนี้นะคะ ชื่อว่าพี่แจ็คนะคะ อยู่กับน้องโฟมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ น้องโฟก็ให้นะคะ เพราะว่าเขาทำงานออกมาดีมากๆนะคะ ส่วนคนนี้นะคะก็ชื่อว่าพี่บุ๋มนะคะ เป็นแม่ครัวนะคะ อยู่กับน้องโฟก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ คนนี้นะคะชื่อว่าพี่มิกนะคะ อยู่กับน้องโฟสามปีจะเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ น้องโฟก็ให้โบนัสเขานะคะ เป็นเงินเอาไว้ติดตัวเอาไว้ใช้ค่ะ เคยมีคนบอกน้องโฟนะคะ ว่าอยากให้น้องโฟไปบริจาคตรงนั้น อยากให้น้องโฟไปบริจาคตรงนี้นะคะ ก่อนที่น้องโฟจะไปบริจาคอะไรให้ใครนะคะ น้องโฟอยากให้การเป็นอยู่ชีวิตของลูกน้องน้องโฟเนี่ยดีก่อนนะคะ ถึงจะไปบริจาคค่ะ องค์กรเราจะเติบโตหรือไม่เติบโตนะคะ ต้องดูชีวิตการเป็นอยู่ของลูกน้องนะคะ เราไม่เคยที่จะเติบโตคนเดียวนะคะ เราจะแบ่งปันให้ลูกน้องของเราเนี่ยเติบโตไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการทำบุญนะคะ เราจะไปทำตลอดบริจาคตลอดเลยนะคะ